เรื่องของเส้นทางทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับอดีตสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ แล้วท่านก็มันมีเรื่องราวที่แตกแขนงแยกย่อยไปเยอะเหลือเกิน ปรากฏว่ามีหนึ่งในที่เป็นธุรกิจนักธุรกิจท่านหนึ่ง แล้วเขาเคยบริจาคเป็นที่ดินต่างๆ สร้างกับวัดสาขาซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยนะครับ นี่คือพื้นที่ของจังหวัดตราด คือวัดรัตนวนาราม เป็นวัดสาขาหนึ่งนะครับที่ถูกนายนอนหนูยักยอกทรัพย์ไป ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขาอยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารต่างๆ อุโบสถเอ่ยอาคารรับรองเอ่ย ศาลาการประเรียนเอ่ยกำแพง วัดขออภัย ปรากฏว่าเจ้าของโรงโม่หินเพชรสยามศิลาตราดจำกัดนะครับคือคุณสุรศักดิ์อิงประสาน แกเนี่ยบริจาคที่ดินนะเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ แล้วที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลืองานก่อสร้างมาโดยตลอด แล้วแกก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าทางวัดบวรนิเวศ โอนเงินมาให้ใช้ในการก่อสร้างงวดนี้19 ล้าน ใช้ไปแล้ว13 ล้านบาทเศษ เหลือการก่อสร้างประมาณสัก 10% ได้ ทีนี้พอมันมีเรื่องปัญหาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องการยักยอกมาเกี่ยวข้อง แกก็บอกนะครับว่าถ้าเงินไม่พอ เดี๋ยวจะทยอยขายทรัพย์สินเป็นของเก่า ทั้งรถโบราณ20 คัน ของแกนะมอเตอร์ไซค์ร่วม20 คัน ไม้ท่อนไม้ซุงไม้แปรรูปเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพื่อจะรวบรวมเงินนะครับมาสร้างวัดให้แล้วเสร็จต่อไปฟังคุณสุรศักดิ์เปิดใจครับ
รับปากสมเด็จพ่อท่านไว้ว่า เมื่อท่านทำให้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องดูแลตลอดไปไงใครอยากมาซื้อไปทำบ้านมีมากมายไม้กันเกาไม้หลุมพอไม้ตะเคียนทอง ไม้ประดู่มีเยอะแยะหมดทั้งโรงมีเป็นอีกมากมาย ก็ใครอยากได้มาแบ่งขายให้ไปขายได้มาเอาเงินมารวมเก็บไว้ผมก็มาบูรณาการวัด
ตัวนี้แกนี่บริจาคที่ดินให้กับการสร้างวัดด้วยนะครับทีนี้ไอ้เรื่องนี้ที่น่าตกใจเมื่อวานนี้ความเสียหายภาพรวมมันคือ3วัดใช่ไหม ปรากฏว่าวันนี้ เราดูพร้อมกันนะครับ มูลค่าความเสียหายเท่าที่ตำรวจชุดทำงานนั้นตรวจสอบได้เพิ่มเป็น4วัดแล้วนะ วัดบวรที่กรุงเทพ110 ล้านเห็นไหมครับ วัดวชิรธรรมารามที่อยุธยา80 ล้าน วัดรัตนวนารามที่จังหวัดตราด80 ล้านและก็เพิ่มมาวันนี้1วัดคือวัดคีรีวิหารที่จังหวัดตราดครับอีก10 ล้าน รวมแล้วเป็น280 ล้านบาทด้วยกันซึ่งย้ำนะครับว่าเป็นเงินเพื่อบูรณวัดนี่แหละครับภาพรวมทั้งหมดเป็นแบบนี้ ปรากฏว่าในวันพรุ่งนี้มีรายงานนะครับช่วง 9 โมงเช้า รองผู้การกองปราบพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพพร้อมคณะ จะลงพื้นที่ไปที่วัดรัตนวรารามที่จังหวัดตราด ไปสอบปากคำพยานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาความเชื่อมโยงกับนายนอหนูครับยักยอกทรัพย์เงิน แล้วก็ต่างๆไปทั้งหมดเลยว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกบ้าง แล้วก็หลายคนสอบถามเหลือเกินว่าทางสำนักพุทธจะทำอะไรได้หรือไม่นะครับ วันนี้ท่าน รักษาการผอ.สำนักพุทธนะครับท่านผอ.สิบบวรแก้วงามให้ข้อมูลทีมข่าวบอกว่า คือหลักเกณฑ์ในการเบิกจ่ายเงินหรือว่าถอนเงินออกจากบัญชีวัดเนี่ยนะครับ แม้ว่าวัดนั้นๆจะเป็นพระอารามหลวงหรือวัดหลวงก็ตาม แกย้ำว่าพศไม่มีอำนาจเข้าไปกำหนดหลักเกณฑ์หรือไปก้าวล่วงการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินเพราะ วัดนั้นเป็นนิติบุคคลนะลักษณะคล้ายๆนิติบุคคล คนที่มีอำนาจเต็มก็คือท่านเจ้าวาดท่านรักษาการเจ้าวาดท่านรองเจ้าวาดนะครับคือผมพูดง่ายๆอย่างนี้กระบวนการเนี่ย จะเป็นท่านเจ้าวาดก็ได้นะครับท่านเจ้าวาดท่านจะ มอบหมายท่านรองเจ้าวาดก็ได้ หรือจะมีการตั้งกรรมการวัดขึ้นมาก็ได้และกรรมการวัดจะมี ทั้งท่านเจ้าวาดท่านรองเจ้าวาดท่านผู้ช่วยเจ้าวาด หรือประชาชนเขตพื้นที่ในตรงนั้นก็ได้ และมีการตั้งไวยาวัจกรขึ้นมาเพื่อดูแลก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการชี้แจงของทางผอ.สิบบวรนั่นเองด้วยน่าจะเป็นหนึ่งในช่องโหว่สำคัญที่ทำให้เกิดจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นที่เดียวนะครับเกิดขึ้นคดีเงินทอนวัดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน